สวัสดีครับทุกคนครับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ไฟล์ Excel สำหรับการจัดทำฎีกาแล้วก็รายงานจัดทำเช็ค สำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโดยเฉพาะนะครับตามหน้าจอที่ทุกคนเห็นนี้นะครับหลังจากที่เราเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วให้เราคลิกมาที่ชีต Home ซึ่งเป็นหน้าหลักนะครับเราจะต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้าง ดูที่ข้อมูลในตารางเป็นช่องสีขาวนะครับ ก็จะมีปีงบประมาณเราสามารถกรอกปีงบประมาณได้ทุกปีรหัสผู้ใช้งานเราจะต้องเอามาจากข้างล่างนะครับ แล้วก็กรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของหน่วยงานเราที่อยู่เบอร์โทรศัพท์โทรสารถ้ามีอันดับแรกเลยให้ไล่ดูข้างล่างนะครับตามที่ลงทะเบียนไว้จะมีรหัสหน่วยงานให้เมื่อเจอแล้วให้เราคัดลอกรหัสที่อยู่หน้าชื่อมาวางที่ ช่องรหัสผู้ใช้งานวางแบบค่าหนึ่ง สอง สามนะครับมันก็จะดึงข้อมูลหน่วยงานของเราขึ้นมาให้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น ตัวอย่างหมายเลขหนึ่งนะครับผมเมื่อใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับฝั่งขวามือครับ มันจะมีลิงก์นะครับสามารถคลิกไปดูได้ในแต่ละหน้าต่างการทำงานนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม Home เพื่อกลับคืนมาที่หน้า Home หน้าหลักนะครับ อันดับแรกเราจะต้องไปที่ชีต Database ครับผมสีแดง คลิกเข้าไปนะครับ ก็สังเกตสีสีเขียวก็จะเป็นชื่อของผู้ที่จะ เซ็นหน้าฎีกานะครับว่ามีใครบ้างก็จะเป็นเจ้าหน้าที่การเงินหัวหน้าหน่วยงานคลังหัวหน้าสถานศึกษาปลัดนายก สีน้ำเงิน ก็จะเป็นชื่อสำหรับผู้ที่จะลงนามลงชื่อในรายงานจัดทำเช็คนะครับ แล้วก็สีแดง ก็จะเป็นชื่อผู้ที่ เซ็นในรายงานจัดทำเช็คสำหรับผู้ที่มีอำนาจสั่งจ่ายเงินอำนาจถอนเงินนั่นเองนะครับตามคำสั่งที่ได้รับแต่งตั้งเลย เลื่อนมาด้านขวาเราจะต้องกรอกธนาคารที่เราใช้บริการอยู่นะครับเราใช้ บริการธนาคารอะไรกรอกลงไปด้านบนสามารถพิมพ์ทับเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเลขที่บัญชี ถัดมาก็จะเป็นเลขที่เช็ค เราก็เปิดดูจากเล่มเช็คนะครับแล้วก็มาพิมพ์ต่อๆกันลงไปตลอดปีงบประมาณนะครับด้านล่าง ฝั่งขวามือ ให้เราไปเปิดดูแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณนะครับ ว่าเรามีโครงการที่มียุทธศาสตร์กลยุทธ์ชื่อโครงการจำนวนเงินเท่าไหร่ อันนี้สำหรับใครที่จะทำในต้นปีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไปทำต่อจากของเดิมจำนวนเงินเราจะต้องใส่จำนวนเงินที่คงเหลือหลังจากที่เราเบิกจ่ายครั้งล่าสุดแล้วนะครับ มันก็จะพันยอดให้ ถ้าเราใส่ยอดตั้งแต่ตั้งแผนปฏิบัติการประจำปีงบ มันก็จะพันยอดไม่ได้นะครับ มันก็จะเป็นยอดเดิมอยู่นะครับ หลังจากกรอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาพิมพ์เช็คได้เลย มาจัดทำเช็คจัดทำฎีกาที่เมนูจัดทำเช็คนะครับ ต้องบอกว่าชีตนี้เมื่อกรอกข้อมูลแล้วมันจะลิงก์ มันจะลิงก์ข้อมูลมาที่รายงานจัดทำเช็คฎีกาเบิกจ่ายเงินนะครับ แบบที่หนึ่ง ใบรับรองการหักภาษีจะลิงก์มาจากแบบที่หนึ่งนะครับ ฎีกาเบิกจ่ายเงินอื่นแบบที่สาม ฎีกาเบิกจ่ายเงินเป็นการยืมเงินนะครับ แล้วก็ฎีกาส่งใช้เงินยืม พวกสัญญายืมอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะลิงก์มาจากชีตจัดทำเช็คที่เดียวนะครับ กรอกที่เดียวแต่สามารถดึงไปออกอารายงานต่างๆได้นะครับ เรามาดูกันจะได้เห็นตัวอย่างนะครับ วันแรกเลยบรรทัดที่สี่ เลขที่รายงานจัดทำเช็คเลือก ถ้าใครนำไปใช้ต่อจากของเดิมก็เลือกเลขที่นะครับตามความเป็นจริงเลย ของผมเป็นตัวอย่างแรกนะ ผมก็เลือกเลขที่หนึ่งไปเลยนะครับ วันที่วันที่สามตุลาแบบฎีกาอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ มีเบิกจ่ายเงินหรือยืมเงิน ส่งใช้เงินยืม ถ้าเราเบิกเงินจัดทำเช็คเราก็เลือกอันแรกนะครับ โครงการตามที่เราคีย์ไว้นะครับ ตามชีต Database มันจะลิงก์มาให้เราที่นี่ให้เลือกนะครับโครงการอาหารกลางวัน เบิกจ่ายจากเงินเงินงบประมาณนะครับอธิบายแหล่งเงินนิดนึง มีเงินงบประมาณ เงินรับฝาก เงินงบประมาณนะครับเราตั้งจ่ายจากรายได้ของเรา เงินรับฝากพวกภาษีหักหน้าที่จ่ายประกันสัญญา รายได้สะสมนะครับ เงินอุดหนุนระบุวัตถุประสงค์เงินเฉพาะกิจเงินพวกที่มีคำว่าค้างจ่ายก็คือเงินของปีเก่านั่นเองที่เรากันเงินไว้มาเบิกจ่ายในปีปัจจุบัน อย่างเช่นปีนี้ปีงบหกหกนะครับพวกที่จะเลือกเงินงบประมาณค้างจ่าย เงินพวกค้างจ่ายพวกนี้ต้องเป็นเงินของปีหกห้านะครับผม จ่ายจากธนาคารเลือกเลยนะครับ ตามด้านหน้าเลขที่เช็ค คำอธิบายรายการ เบิกจ่ายค่า จ้างเหมา ประกอบ อาหาร กลาง วัน งวดที่หนึ่ง อธิบายรายการนะครับว่าเราเบิกจ่ายค่าอะไรนะครับ วิธีการ จ่ายเป็นเช็คนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกเนาะ จ่ายเป็นเช็คส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้ากรณีเป็นส่งใช้เงินยืมก็เลือกส่งใช้เงินยืมนะครับ เลขที่คลังรับเอาไปต่อกันเลยนะครับ จากที่เราทำปัจจุบัน ผมสมมุติก็เลือกไปเลยเลขที่หนึ่งสั่งจ่ายเช็คในนาม นางปอปา ประเภทผู้รับจ้าง ถ้าหากว่าเป็นผู้รับจ้างเราจะมีให้เลือกนะครับ สี่รายการบุคคลธรรมดาบุคคลธรรมดาจดภาษีนิติบุคคลนิติบุคคลจดภาษี ถ้าตรงนี้เป็นผู้รับจ้างเราค่อยมาเลือกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นเจ้าหน้าที่ หรือบุคลากรในหน่วยงานของเรานะครับ หรือหน่วยงานของรัฐ เราไม่ต้องเลือกตรงนี้นะครับ ว่างไว้เลย อันนี้เป็น ผู้รับจ้างนะครับ เราก็เลือก เพราะว่ามันมีผลต่อการคิดภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับ แล้วให้เรามาใส่จำนวนเงินที่เราจ่าย สมมุติ หนึ่งหมื่น นะครับ ถ้า หนึ่งหมื่น บาท สูตรที่ผมตั้งไว้มันก็จะหักภาษีนะครับ หักภาษีเป็นเงิน หนึ่งร้อย บาท นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเป็น บุคคลธรรมดาที่จดภาษีมูลค่าเพิ่ม ตรงนี้มันจะถอดภาษีมูลค่าเพิ่มให้ แล้วก็คิดมูลค่าสินค้านะครับ ที่ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ถึงจะมาคิดภาษีหักหน้าที่จ่าย อันนี้กรณีที่เราไป ใช้บริการ ร้านที่จดภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ หรือซื้ออย่างอื่นเนาะ ซื้อรายการอื่นนะครับ ถ้าเป็นนิติบุคคลล่ะ สมมุติเลือกให้ดูนะครับ นิติบุคคล มันก็จะคิดภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับ ถ้าบุคคล ถ้านิติบุคคลจดภาษีมูลค่าเพิ่ม มันก็จะถอดแวตให้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือสาธิตให้ดูนะครับ ถ้าเป็นนิติบุคคลผมตั้งสูตรไว้ที่ ห้าร้อย บาทก็หักหน้าที่จ่ายถ้าบุคคลธรรมดา หนึ่งหมื่น ที่ที่ผ่านมานะครับ ไม่ถึง หนึ่งหมื่น ก็หัก อันนั้นก็คือผมมองว่ามันเป็นภาระนะครับ ตามระเบียบกฎหมายแล้วของสรรพากรเขาบอกว่าต้อง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ก็จะมีบอกว่าไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทก็หักได้นะครับ อันนี้แล้วแล้วแต่ดุลพินิจ แต่ว่าสูตรนี้ผมตั้งไว้ที่ หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับ ถ้าเปลี่ยนคืนนะครับ บุคคลธรรมดาเนาะ ให้เราใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีของเขาลงไป ที่อยู่ ใส่เสร็จแล้วนะครับ มีค่าปรับด้วยไหมนะครับ หักค่าใช้จ่ายอื่นมีไหมนะครับ กรณีมีการโอนเพิ่มโอนลดงบประมาณนะครับ ให้สังเกตสีทองทองเนาะ เราจะต้องกรอกอใส่ฎีกานั้นๆนะครับ โอนเพิ่มก็พิมพ์ลงไปเลยสมมุติ ถ้าโอนลดต้องใส่เครื่องหมายลบก่อนนะครับ แบบนี้ กรณีที่เราจะได้เติมนะครับ จะเป็นพวกประเภทเงินรับฝากเนาะ เพราะว่ามันจะไม่มีอยู่ในชีต Database เราจะต้องมากรอกตรงนี้นะครับ ถ้าเราเบิกเงินรับฝากอ่ะเสร็จแล้วนะครับ กรอกเพียงเท่านี้เสร็จแล้วให้เราไปที่รายงานจัดทำเช็ค เลขที่หนึ่งนะครับ ถ้าตรงนี้มันไม่ได้ขึ้นเลขที่หนึ่งไว้ เราก็มาเลือกเลขที่หนึ่งนะครับ ข้อมูลก็จะลิงก์มาให้เราแล้ว กองรายการเอาเฉพาะคำว่าแสดงนะครับ กดตกลง ก็พิมพ์ออกนะครับ พวกชื่อเหล่านี้มันจะลิงก์มาจากที่เรากรอก อ่าที่ชีต Database นะครับ ดูภาพตัวอย่างก่อนพิมพ์นะครับ ก็ปริ้นออกได้เลย มาที่ฎีกาเบิกเงินรายจ่ายแบบที่หนึ่งครับ ตรงนี้เราจะต้องมาเลือกเลขที่นะครับ เลขที่หนึ่ง ข้อมูลมันจะลิงก์มาให้สำหรับหน้าฎีกาเนาะเขาบอกว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้ใช้รูปแบบของหน่วยงานแม่นะครับ หน่วยงานแม่จะเป็นแผนงานงาน อันนี้ให้เราเติมตามที่เราตั้งจ่ายงบประมาณไว้ในข้อบัญญัติเทศบัญญัตินะครับ รายจ่ายประเภทรายจ่าย ถ้าไม่ใช่อันนี้แก้ไขได้ไหมพิมพ์ทับลงไปได้เลยนะครับ แก้ไขได้ อันต่อมานะครับ รูปแบบของฎีกาหน่วยงานแม่จะไม่มียุทธศาสตร์ ไม่มีกลยุทธ์ อันนี้เราเพิ่มให้เพื่อความสะดวกในการ พันยอดนะครับ ว่ามีงบประมาณคงเหลือยกมาเท่าไหร่ เบิกครั้งนี้แล้วเหลือยกไปเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ใส่มันก็จะไม่รู้ไม่มีอะไรรองรับเนาะ โครงการอะไรนะครับ เราใส่ไว้ที่ช่องหมายเหตุให้ ส่วนคำอธิบายรายการเราก็ถัดลงมาอีกนะครับ จะสังเกตว่าหน้าฎีกา มันจะออกยอดให้เลยนะครับ ถ้ามีภาษีมูลค่าเพิ่มก็จะออกมาตามที่เรากรอกข้อมูลเนาะ ภาษีหักหน้าที่จ่ายยอดสุทธิ แปลงจากตัวเลขเป็นตัวอักษรให้นะครับ ชื่อศูนย์พัฒนา เด็กเล็กของเรานะครับผม ชื่อ ถ้ามันไม่สวยเนาะ ถ้ามันลิงก์มาแล้วไม่สวยเราสามารถมาจัดได้เลย พิมพ์ทับลงไปได้เลย บรรทัดที่ สี่สิบ นะครับ กรณีมีผู้ปฏิบัติราชการแทนรักษาราชการแทนนะครับ ผมเผื่อบรรทัดไว้ ถ้าไม่ได้ใช้เราก็เพียงแค่ซ่อนแค่นั้นเองนะครับ แบบนี้ เนาะ อย่างอื่นลิงก์ออกมาให้แล้ว แล้วก็พิมพ์นะครับ ดูตัวอย่างการพิมพ์แล้วก็พิมพ์ออกมาได้เลยนะครับ ใบรับรองภาษีหักหน้าที่จ่าย ลิงก์มาแล้วนะครับ ถ้าชีตฎีกาเบิกจ่ายเงิน มียอดภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับ มันจะขึ้นสถานะว่าพิมพ์ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีภาษีหักหน้าที่จ่าย มันจะขึ้นสถานะว่าไม่พิมพ์ นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนคืนให้ดู ไปเปลี่ยนที่จัดทำเช็คนะครับ สมมุติว่าผมใส่ยอดเงิน เก้าพัน บาท มันจะไม่มีภาษีหักหน้าที่จ่ายเนาะ ใบรับรองภาษีหักหน้าที่จ่ายจะขึ้นว่าไม่พิมพ์นะครับ เราจะรู้เลยว่า ต้องพิมพ์หรือไม่พิมพ์ นะครับ ผมเปลี่ยนคืนอ่ะ จัดทำเช็คไปเปลี่ยนเป็น หนึ่งหมื่น ทีนี้ฎีกาเบิกจ่ายเงินอื่นนะครับ มันก็ลิงก์มารอละ เราแค่มาเลือกพิมพ์ตาม แบบฎีกาที่จะใช้งานนะครับ กรณีที่เราจะพิมพ์ เป็นการยืมเงินนะครับ ยืมเงินไปจัดทำเช็คนะครับ จัดทำเช็ค เลือกเลขที่สองนะครับ เราจะทำอันใหม่เนาะ วันที่ห้าสมมุติ เบิกจ่ายหรือยืมเช่นเดียวกัน โครงการ ประชุมผู้ปกครองเราจะยืมเงินนะครับ เลขที่เช็คต่อมาเลย ยืมเงินงบประมาณ โครงการประชุม ผู้ ปกครอง วิธีการเบิกก็เป็นเช็ค เลขที่คลังรับ นายอนิวรรต สุขกำเนิด เป็นผู้ยืมนะครับ ประเภทผู้รับจ้างไม่ต้องใส่ว่างไว้นะครับแล้วก็มาใส่จำนวนเงินเลยยืม ห้าพัน ถ้าไม่หักภาษีนะครับตรงเลขประจำตัวผู้เสียภาษีกับที่อยู่จะขึ้นสีเทาให้อัตโนมัตินะครับเราก็เลื่อนไปเลย เลื่อนเลื่อนไปจนถึงสีเหลืองนะครับกรณียืมเงินใส่เลขที่สัญญายืม เราก็ไปเรียง ตามที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับใส่ชื่อนามสกุลอีกครั้งหนึ่ง ตำแหน่งเป็น ใครอ่ะ ใครยืมจะให้ครูยืมหรือนักวิชาการศึกษา จ่ายเพื่อจ่ายเป็นค่าใช้จ่าย คลิกลงไปนะครับจะมีสามเหลี่ยมให้เลือกนะครับ คลิกที่สามเหลี่ยมครับผม ดูรายการนิดนึงจะอธิบายค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการกับค่าใช้จ่ายตามโครงการกิจกรรมเลือกอันที่สองนะครับ มีสองอย่างให้เลือก อันนี้จะมีผลต่อการ ลงสัญญายืมและก็การส่งใช้วันที่ได้รับเงินยืมนะครับ อธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับ ว่าถ้าค่าใช้จ่ายตามโครงการกิจกรรมจะต้องส่งใช้ภายในสามสิบวันนับจากวันที่ได้รับเงินยืมแต่ถ้าเราเลือกเป็นค่าใช้จ่ายเดินทางไปราชการจะต้องส่งใช้ภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่เราเดินทางกลับมาถึงเดินทางกลับมาถึงให้เราดูตารางการอบรมว่าวันสุดท้ายวันไหนนะครับเราถึงจะรู้เนาะ วันที่ได้รับเงินยืมยืมวันที่ห้าได้รับเงินยืมวันที่ห้านะครับ เลือก เปลี่ยนคืนเนาะค่าใช้จ่ายตามโครงการ นะครับ มันก็จะ ขึ้นวันที่ส่ง วันที่ครบกำหนดส่งใช้นะครับกรณีเดินทางไปราชการเลือกให้ดู จะบอกว่าสิบห้าวันนับแต่วันที่เดินทางกลับมาถึงวันที่กลับมาถึงให้เราเลือกเลยดูที่ตารางนะครับการฝึกอบรมของเขา เรากลับมาถึงวันที่ สิบห้าละกันนะครับ จะครบกำหนดสามสิบตุลาอย่างเงี้ยนะครับผม เปลี่ยนคืนนะครับ ตรงนี้เราก็ลบออกได้นะครับ วันที่ส่งใช้เงินยืมเมื่อเขาส่งใช้แล้วเราค่อยมาลงนะครับมันจะเป็นการคุมให้เราในตัวนะครับ อันที่สองเนาะไปที่รายงานจัดทำเช็คเราเปลี่ยนนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนให้เรามาปลดตัวกรองออกก่อนนะครับล้างตัวกรองออกจากกรองรายการแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเลขที่สองนะครับมันก็จะลิงก์ข้อมูลมาให้ เราก็กรองใหม่นะครับเพื่อที่ให้มันย่นขึ้นมานะครับ ไปที่ ฎีกายืมนะครับเมื่อกี้เรายืม แต่ว่า เรามาดูที่เบิกจ่ายอันที่หนึ่งมันก็ลิงก์ข้อมูลมาให้เหมือนกันแต่ให้เราเลือกพิมพ์เอานะครับว่าเราจะพิมพ์แบบไหน นะครับอันนี้แบบ ฎีกายืมเงินเราก็มาที่ ฎีกายืมนะครับ ก็พิมพ์ออกได้เลยมันจะเป็นฟอร์ม pattern ไว้นะครับ เพื่อสะดวกต่อการพิมพ์เราก็มาเปลี่ยนข้อมูลไส้ในแค่นั้นเอง สัญญายืมสัญญายืมการยืมเงินจะต้องมีสัญญายืมนะครับ สัญญายืมเรามีหน้าที่มาเปลี่ยนแค่เลขนะครับเปลี่ยนเลขปั๊บเลขไหนยังไม่มีก็ไม่มีข้อมูลเราใช้เลขหนึ่งไปเราก็มา เรียก ดูเลขที่หนึ่งนะครับ ลิงก์มาแล้วจำนวนเงิน ห้าพัน ให้เรามากรอกรายการรายละเอียดลงไปว่ายืมเป็นค่าอะไรจำนวนเงินเท่าไหร่ให้มันได้เท่ากันกับ จำนวนเงินที่เราจัดทำเช็คนะครับสมมุติว่าเรายืมเป็นค่าอาหาร ว่างและเครื่องดื่ม ค่าอาหารนะครับ ว่างและเครื่องดื่ม ห้าพัน กรอกครบแล้วตัวเลขจะหายไปนะครับอันนี้คือว่าลงตัวแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ออกได้เลย ด้านหน้าแล้วก็พิมพ์ด้านหลังประกอบกันนะครับด้านหลังเอาไว้กรอกสลักหลังเมื่อส่งใช้เงินยืม เมื่อส่งใช้เงินยืมแล้วก็ไปทำฎีกาเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันเนาะ ใบรับใบสำคัญส่งใช้เงินยืมอันนี้เราไป อลองทำดูนะครับ แล้วก็ฎีกาแบบสุดท้ายเป็นฎีกาการเงินแบบที่ห้า ให้มาทำได้ที่ฟอร์มฎีกาได้เลยนะครับเพียงแค่กรอกเลขที่ผู้เบิกกรอกวันที่จัดทำกรอกจำนวนเงินนะครับแล้วก็มาทำรายละเอียดแบบกง นะครับแบบกงหนึ่งก็คือก่อหนี้ผูกพันแหล่งเงินก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับแบบกงสองก็คือไม่ได้ก่อหนี้ผูกพันนะครับผม หวังว่าคลิปนี้นะครับ แล้วก็ไฟล์งานนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการใช้งาน ในการจัดทำฎีกา แล้วก็รายงานจัดทำเช็คให้กับทุกคนนะครับผม ถ้าใครสงสัยหรือติดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาที่ไลน์กลุ่มได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ